ฟาดใครจ๊ะอาร์สยามลั่น นิสัยผู้ใหญ่รังแกเด็กหยุดได้หยุด หมดยุคแล้ว ทำเอาขาเผือกทำงานหนักกันอีกแล้วค่ะ เมื่อจู่ๆนักร้องสาวอารมณ์ดีอย่างจ๊ะนงผณี ก็ลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความฟาดๆลงในเฟซบุ๊กว่า ขายขำมาก ปล่อยให้เด็กไปได้ดีเหอะ นิสัยผู้ใหญ่รังแกเด็ก หยุดได้หยุดเด้อ หมดยุคแล้ว อยู่ให้เด็กมันเคารพเหอะจ้า นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ในคอมเมนต์อีกว่า อย่าหาว่าแม่สอน ถ้าเป็นแม่เห็นเด็กประสบความสำเร็จ แม่จะลงรูปเด็กในเพจ แล้วแสดงความยินดี จบนะ ไม่ใช่โพสต์อะไรขายขำแบบนี้ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ